รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับแฟนรายการคนเปลี่ยนโลกทุกท่าน เรื่องราวเปลี่ยนโลกสัปดาห์นี้เป็นประสบการณ์ชีวิตของเกษตรกรเลือดใหม่คนหนึ่งที่ผันตัวกลับมาทำเกษตรที่บ้าน หลังจบปริญญาโทด้านเทคโนโลยีการจัดการพลังงาน และทำงานเป็นวิศวกรสายพลังงานทดแทนอยู่นานหลายปี เขาได้รับฉายาว่าเป็นเกษตรอัจฉริยะ เพราะคิดพัฒนาระบบและเขียนโปรแกรมด้วยตัวเอง ทั้งยังใช้แอปพลิเคชันเพื่อดูแลสวนทั้งหมดด้วยเทคโนโลยียุคใหม่ ฟังแบบนี้แล้วอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องยาก แต่ตัวเขาเองยืนยันว่าทุกคนสามารถเป็น smart farmer ได้ด้วยเช่นกัน เพียงแค่เปิดใจรับเรียนรู้เทคโนโลยีอย่างง่าย และไม่จำเป็นต้องใช้ต้นทุนที่สูงเลย เขาคนนี้ทำเกษตรด้วยความสุข และด้วยความคิดที่ว่าเกษตรกรเป็นอาชีพที่ยิ่งใหญ่ แล้วทำไมเกษตรกรบ้านเราจึงไม่ภาคภูมิใจในตัวเอง ทำไมอาชีพเกษตรกรจะเท่เหมือนอย่างนักเล่นหุ้นหรือเกมเมอร์ไม่ได้
คือคือเราไปทำงานที่อื่นน่ะแล้วเรามีเงินเดือนอยู่แล้วครับแล้วทีนี้เพียงแต่ว่าเราเหลียวกลับมามองทางบ้านน่ะเราเห็นศักยภาพของทางบ้านมันสามารถทำเงินหรือสร้างชีวิตให้เราได้มากกว่าตัวเงินอาจจะยังไม่มากแต่เพียงแต่ว่าชีวิตเรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะแล้วก็เลยเป็นการจุดประกายให้ผมอยากจะกลับมาทำแบบจริงๆจังๆให้เต็มที่ให้ใช้ศักยภาพของพื้นที่ที่มีอยู่ที่บ้านให้ได้มากที่สุดนะครับ
มีปัญหาอะไรที่คุณนัทมองเห็นจากการทำเกษตรแบบเดิมๆของพ่อ แล้วคิดว่าเราต้องเปลี่ยนแปลง
ความเหนื่อยกับวัยที่ที่ร่วงโรยลงของพ่อแล้วก็การทำสวนที่มันต้องใช้แรงแรงงานเยอะมันเป็นจุดที่อยากให้เขาทำสวนได้สะดวกสบายมากขึ้น ทำทำผลผลิตได้ดีขึ้นแล้วก็ใช้ต้นทุนให้น้อยลงเราเห็นจุดแบบนี้เห็นหลายช่องทางแบบนี้เราก็เลยค่อยๆเข้ามาแก้ทีละจุดทีละจุดโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาจับอันดับแรกก็คือเช่นการเปิดปิดน้ำในสวนแบบนี้ครับสวนผมมีมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างเนาะสมมุติว่าสิบ สิบไร่สิบห้าไร่แบบนี้บางทีประตูน้ำที่เราจะต้องเปิดต้องปิดมันห่างกันถ้าใช้แรงงานคนไปเนี่ยขี่รถไปก็เปลืองน้ำมันเดินไปก็เหนื่อยแบบนี้เราก็จะเอาเทคโนโลยีนี้เข้ามาช่วยโดยการที่เราอยู่เฉยๆแต่เราเปิดปิดน้ำได้เหมือนเดิมครับแล้วก็การตัดหญ้าที่เป็นเครื่องเครื่องสุยเครื่องเดินเนี่ยครับมันก็เหนื่อยเครื่องเหวี่ยงก็เหนื่อยเราก็เอา อดีตที่เราเคยชอบเช่นรถบังคับวิทยุแบบนี้ครับก็เราเอามาผสมกับเครื่องตัดหญ้าเราก็ใช้เราก็นั่งบังคับรถตัดหญ้าได้เราก็ไม่ต้องไปเดินเข็นเดินเหวี่ยงให้มันเหนื่อยมากขึ้นเห็นภาพเลยว่าลดต้นทุนได้ เป็นแสนนะครับต่อปีในในเวลาปีแรกเลยเงี้ยครับ
ปัจจุบันเป็นเกษตรกรได้กี่ปีแล้วครับ
เกษตรกรเป็นเต็มที่ตอนนี้เข้าสู่ปีที่หกครับเริ่มแรกสวนเราเป็นเป็นสวนที่ ที่มีเฉพาะไม้ผลรายปีก็คือมีทุเรียนมังคุดลองกองเงาะแบบนี้การกลับมาทำสวนของผมคือตั้งเป้าไว้ว่าเราต้องสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้หรืออยู่ได้ด้วยการพึ่งตนเองถึงแม้จะเกิดวิกฤตอะไรก็ตามเราสามารถอยู่ได้เพราะเราต้องผลิตปัจจัยการผลิตเองทำปุ๋ยใช้เองทำอาหารกินเองได้เหลือแจกเหลือขายแบบนี้ครับผมสร้างฐานตรงนี้ให้มันแข็งแรงแล้วเราก็มีโซนที่เป็นโซนปลูกผัก โซนปลูกผักแล้วก็ปลูกพืชสมุนไพรเนาะปัจจัยสี่ที่ผมตั้งคืออาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคส่วนทุเรียนนะครับเราก็จะมีการฝังเซ็นเซอร์ไว้นะครับทั้งบนอากาศจะเป็น weather station คือคอยพยากรณ์อากาศให้เราว่าฝนตกไหมความเร็วลมเท่าไหร่ปริมาณน้ำฝนเท่าไหร่นะครับอันนี้อยู่บนอากาศอยู่บนดินก็จะมีเซ็นเซอร์พวก อุณหภูมิความชื้นความชื้นดินความชื้นสัมผัสในอากาศแล้วก็ ค่า พี เอช ดินนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปวัดบ่อยๆแล้วก็ให้เซ็นเซอร์เขาเป็นตัวจับช่วยบอกค่าเราแล้วก็ ค่าปุ๋ยคร่าวๆปุ๋ย เอ็น พี เค อะครับประมาณนี้แล้วก็ยังมีในเรื่องของการ ดูเขาเรียกว่าสุขภาวะของต้นไม้ ก็คือเหมือนกับว่าให้ต้นไม้เขาเขาอยู่สบายไหมเหมือนว่าเขาร้อนเกินไปหรือเปล่าปกติมันจะมีค่าเขาเรียกว่าค่า วี พี ดี เนาะค่าดึง ระเหยของน้ำในอากาศก็คือดึงดึงน้ำออกจากต้นไม้อันนี้เป็นตัวช่วยบอกว่าต้นไม้เขาวิกฤตไหมหรือเครียดไหมอันนี้เราก็จะมีเซ็นเซอร์ตัวนี้อยู่ด้วย นะครับแล้วก็ จะมีในเรื่องของในน้ำก็จะมีฝังเซ็นเซอร์ไว้เพราะที่จะบอกระดับน้ำว่าตอนนี้ปริมาณน้ำในสวนเราอะพอใช้ไหมต้องไปหาน้ำมาเติมหรือเปล่าหรือต้องปั๊มน้ำจากบาดาลขึ้นมาหรือเปล่าแบบนี้ครับก็คือพยายามที่จะ เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยตรงส่วนไหนได้บ้างในสวนเปรียบเสมือนว่าเขาเป็นเลขาของเราเขาจะเป็นคน alarm เขาจะเป็นคน alert บอกบอกสภาวะต่างๆในสวนเราเองนะครับแล้วก็มีมีกล้องวงจรปิด คอยดูในสวนว่า ต้นต้นไม้เราเป็นยังไงบ้างตอนนี้หรือมีใครเข้ามาในสวนเราหรือเปล่าแล้วก็เราสามารถสั่งงานผ่านกล้องวงจรปิดได้เลยเราไม่ต้องไปที่สวนเองเราก็จะมีไมโครโฟนบอกประมาณนี้ครับผลผลิตที่เหลือแบบตกเกรดหรือไม่ได้มาตรฐานอะไรแบบนี้เราก็จะแปลเอามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปเช่นทุเรียนทอดอะไรแบบนี้ครับทำป๊อปคอร์นเนี่ยครับทำพวกเบเกอรี่โดยใช้วัตถุดิบจากสวนเราเองเศษวัสดุเหลือใช้ในสวนที่เป็นกิ่งไม้ใบใบหญ้าที่แห้งๆแบบนี้ เราก็เอาแทนที่จะทิ้งหรือจะเผาทิ้งเราก็เอามาเผาเป็นถ่าน มาถ่านขายแล้วถ่านของเราเป็นถ่านไบโอชาแบบนี้ครับมันก็จะมีถ่านที่เกรดสูงขึ้นมาอีกก็จะเป็นถ่านที่จัดว่าสะอาดนะครับ ใช้ในการ บริโภคได้ควันน้อยนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีสารที่ก่อมะเร็งน้อยมากเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไฟเผาโดยตรงเราใช้ความร้อนในการเผาให้เป็นถ่านนี่ครับแล้วส่วนที่เหลือจาก จากการเผาถ่านมันจะเป็นน้ำส้มควันไม้แล้วก็ใช้พ่นในสวนเรานี่แหละไล่แมลงกำจัดแมลงแบบนี้ครับ
นี่เป็นเพียงงานส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ เพราะนอกจากจะใช้เทคโนโลยีช่วยทำงานแทนแรงงานคนแล้ว คุณนัทยังนำพลังงานทดแทนอย่างพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม มาใช้เพื่อลดต้นทุนเรื่องค่าไฟได้อีกด้วย ช่วงหน้าพลาดไม่ได้ครับ เพราะเราจะได้เห็นการนำนวัตกรรม หรือเทคโนโลยีแบบง่ายๆ มาใช้ในการทำเกษตรภายในสวนนี้ ที่คุณนัทบอกว่าให้ผลผลิตคุ้มค่า และลดต้นทุนได้อย่างไม่น่าเชื่อ